ครับผมก็กราบสวัสดี FC ทุกคนแล้วนะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาตกปลาในสวนปาล์มนะครับโดยใช้เหยื่ออึ่งอ่างนะครับลูกอึ่งอ่างนะครับ ก็กันเบ็ดทั้งหมด20กันนะครับก็เป็นของสวนปาล์มนะครับ ลองดูนะครับว่าจะมีตัวไหม ผมครับไม่เคยตกทีนะครับเกี่ยวกับ ใจเหยื่อลูกเขียดลูกไรนะครับ ผมต้องลองเคี่ยวแบบสลังนะครับ เคี่ยวสลังดูนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาปักกันในโรงปาล์มนี้นะครับผม โอ้ต่างปาล์มไป ต้องรีบปักเลยนะครับตอนนี้ก็ 5:30เลยนะครับ แก้ปักสักนิด เดี๋ยวผมเราเก็บเกี่ยวดีว่านะครับ ครับผม เพิ่งปักเมื่อกี้นะครับแต่ผมได้ยินเสียงปลาจับเบ็ดแล้วนะครับ มันจริงครับมีปลามาจับเบ็ดแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปแก้ปลั๊กให้ชัดนะครับก่อนที่มันจะกำมานี่ครับก็ต้องหมด20กันนะครับ อ๋อครับผม ปนาเลยนะครับ นี่ให้ไปเลยนะครับ นี่ให้ไปเลยหนึ่งตัวแล้วนะครับนี่ ก็มีปลามากินแล้วนะครับ นี่ให้ไปหนึ่งตัวแล้วนะครับ กันโยกเลยนะครับนี่ เสียดายแล้วนะครับ จีครับ เดี๋ยวเราคนมาดูตอนที่8ดีวะ นู่ครับ <laughs> ปลาไม่ติดนะครับ แต่ติดกบนานะครับ
สุดยอด
มาเลยครับผมกบนานะครับ ตัวเล็ก เอาใส่ก่อนเนาะ ใส่ในสาใกล้ก่อนนะ
เสียวเสียว ดูดดูด เอาเร็วจับไว้
มันจะมาไปจับเอง
โอเค
เอาไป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 
ได้กบนาแล้วครับผม
<laughs> เอาโอเคครับ ก็เรามาใส่เหยื่อกันต่อนะครับ ก็ผมจะลูกอึ่งอ่าง ลูกเขียดยักษ์ เหยื่อให้นะครับ อันนี้ รู้ว่ามีปลาจับเลยนะครับ อู้ <laughs> กบติดแล้วนะครับ กบนาแล้วนะครับ <laughs> มันคือที่ติดกบนาเปลี่ยน ใจได้แล้วนะครับ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ตายเลยนะครับ กบนานะครับ ตายแล้ว ระวังตัวนู้นดู เอาเงียบ โอ้ มีปลาช่อนที่นะครับปลาช่อนปลาช่อน นู่นครับปลาช่อนปลาช่อน เป็นลูกปลาช่อนนะครับ โอ้โอเคนะ เก็บมา ครับ มีปลาช่อนติดแล้วนะครับ ใส่ช่วยละใส่ช่วยละ นี่ครับปลาช่อนนะครับ โอ้หลุด
โอ้ยตกใจปะ โอ้ เสร็จไปแล้ว
ยิ้มมา ลูกอึ่งอ่างก็หมดแล้วนะครับ นู่นครับดูนะครับ นี่นะครับปลายกันเม็ดไปโยบหรือนะครับนี่นี่นี่ให้ตุกกดดู นี่อะไรไหมครับนี่ ดูนะครับนี่ กับกันเบ็ดขึ้นมาอยู่นี่นะ นี่ครับ กันเบ็ดขึ้นมาวิ่นอยู่ครับ <coughs> จริง ครับปลายกันเบ็ดเลยนะครับใจเบ็ด ไอ้จับด้วยไปนะ
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา มา กับผม กันทุดตายนะครับติดปลาดุกเหนียวนะครับป้อมก็แปลกใจนะครับว่าแต่มันต้องกินเนี่ย เครียดด้วยนะครับ ไม่เคยเห็นที่กันนะครับปลาดุกกินเนี่ยเครียดนะครับ โอ้ตัวใหญ่แล้วนะครับ อย่าลุดนะลูกเอ้ยอย่าลุดลูกเอ้ย กระดำมือ อุ้ย ดุกหนูนะครับ ดูใจนะครับ โอ้โห ยาไม่เคยเห็นดีนะครับดุกหนูใจนี้นะครับ ไม่ใช่ดุกด่างนะครับไม่ใช่ดุกเลี้ยงนะครับผมรู้จักนะครับ นี่คือดุกหนูนะครับ ดูนะครับดูใจนี่ นี่ครับเทียบกับแก้นเลยครับนี่ เต่าแก้นเลยนะครับผม โอ้เลือดเจือนะครับกินเนื้อลูกเขียดนะครับ แปลกใจกันนะครับว่ามันกินด้วยครับนี่ เคยได้บ้างไหมนะครับ FC ที่ว่าตกเนี่ยจำพวกลูกเขียดนี่ เคยได้ปลาดุก กินเนื้อนี้มั้งไหมครับ ช่วยคอมเมนต์ที่ครับผมกับพึ่งนี้ครับ โอ้ยสวยใหญ่เลยครับผมโอ้ยสุดยอดเลย ก็ดาว3 กรัมได้นะครับ3 กรัมได้นะครับตัวนี้ เดี๋ยวไก่ดำเดี๋ยว พึ่งเลย
แต่ แต่งตื่นเต้นจริง
โอ้โหสุดยอดเลยสุดยอดเลย
ใส่บิ๊กใส่บิ๊ก
เฮ้ย ปึงเนี้ยนะครับปึงเนี้ย ว่ามันกินเนี่ยลูกเกียด กับเมื่อกี้ปึงใส่เงี้ยกันนี่ทัดเหมือนตะกี้นะครับแล้วก็เดินไปดูกันเดินว่ามันถึงกันนี่เงี้ยทู่เลยแล้วนะครับ เฮ้ย นักเลยเดียน ยังลูกเกียดได้อย่างนี้
ไวเกิน
ไวเกินครับไว FC ครับผม เมื่อกี้กันนี้ผมก็เคี้ยวไปเซ็ตนะครับ ผมเดินมาถึง อยู่ร่องตัวนะครับปลาช่อนแต่เอาเงี้ยไปเสียแล้ว มันเอาเงี้ยผมไปเสียแล้วนะครับ เดี๋ยวก็มันยังอยู่ที่ใต้กันเบ็ดเลยนะครับเมื่อกี้ร่องตัว ต่ำพื้นดีครับ FC ช่วยแนะนำดิบอกที่แหละ ไม่ไหวได้กันว่าเดินเปลี่ยนเงี้ยไม่ทันแท้ที มันเหมาได้เลยอ่ะ คือว่าผมตรงๆให้มัน จมน้ำไปคิดเลยวะ เอา ตาเล่ดิ เหตุผมตาเล่ดิ ผมมัน
ตัวเท่าเลยแบบนี้ได้
จ้องตัวครับมาอยู่ใต้กันเม็ดนะครับเมื่อกี้ ผมก็แปลกใจ ไม่ตันเลยที ไก่อะลูกเกียดกับช่องเคอรี่มาให้ผมได้นะครับ <laughs> ช่องเคอรี่มาให้ผมได้นะครับผมรับซื้อนะครับลูกเกียด <laughs> ครับผม ก็เลยผมว่าผมหน้ารุงจ้าเลยตรงเดียว ไฮ้ พอเดินนะครับแล้วก็พอลบมาต่างเดิมก็มันกินแล้วนะครับ รุงอยู่ตีเอ้า ตื้อตีแกครับ
โอเค
นูป่าโจรแล้วนะครับกินติดเลยแล้ว อย่าไปช่วยกันนะ ดูนะครับ ไม่ตันในรอบนี้ลูกเกียดไม่ตันตายทีนะครับ ทีดีนะครับลูกเกียดยังมีด้วย เอาเลยลาว เงียบรุดเลยลาวครับ โอ้ยมีปลาทิศนะครับมีปลาทิศ เงียบไม่ทูดเปล่านะครับ ก่อนนี้ผมเพิ่งเคี้ยวเงียบไปสักเมื่อกี้นะครับ ก็มีปลาทิศนะครับเป็นปลาจอนแล้วนะครับ นู่นครับ อุ้ย คอยดับมือ ไม่รู้ได้กินอยู่
เฮ้ย
ไม่รู้ได้กินอยู่กัน
อ่ะ
โอ้นู่นนู่นนู่น เลยนะวะ
อะไร
โอ้
อุ้ยอะ ทำเบอร์ไป
โอ้ FC เห็นไหมนู่นครับกันเบ็ดผมปลาโจรติดอยู่นะครับแต่ว่าไม่รู้ปลาได้กินปลาโจรด้วยนะครับ อย่า ดูกันเบ็ดผมกูไปนะครับนู้ ปลาโจรตัวไม่ใหญ่นะครับนู่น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 เห็นไหมครับเห็นไหมครับน่าจะเป็นปลาไหลครับ ปลาไหลจริงครับ
ครับผม
ปลาไหลจริงครับอย่าผมไม่ได้ตื้อบวบมาเลยนะครับ โอ้นู่นนู่นนู่น นุกเหลือไก่ดำเมื่อเทียน
ทำเพื่อ
ไม่รู้ดิ
จับได้ไหม
คาดเลยนะว่าโอ้โหยังไม่คาดที่ มันนั้น ก็จับปะนี่ไหมครับปลาเลย <laughs> ผมเห็นก็นิ้วนี่จับนะครับ โอ้ยตื่นเต้นบ้าครับปลาเลยก็ตัวใหญ่นะครับ กินปลาโจรด้วย ไก่ดำจ้องไว้นี่ปีที่น้อง
โอเคครับผม ครับ จัดเต็มเลยพี่
มาเก๋ๆเลย
โอ้ เนี่ยเก๋ๆอันนี้ครับเสีย ถึงกวยยากกว่านะ
ปีก็ยากกี่แควกันเนี่ยเนาะ ดูเลยมันป้าตะนุ อักมึงกันเบ็ดเหรออักอักลุด ไม่ปลื้อ เราได้รู้ไว้ไหวอย่างปลาเลย
ครับผม
นี่ครับ FC ดูนะครับ ความพยายามของมันนะครับ นี่ครับปลาโจร กาดไปตัวหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวก่อนนี้ปลาโจรมึงจับลูกเกียดของผมเมื่อตะกี้นะครับ แต่ลูกเกียดก็ยังไม่ตายนะครับแต่ว่า ปลาไหลมันขึ้นมากินในนี่ของผมนะครับมาขึ้นมากินปลา ดูครับนี่ อย่า ปลาช่อนก็ยังไม่ตายทีนะครับ ไม่เป็นไรครับ ตัวนึงก็ต้องเอาเลยนะครับ ตารูปนี้นะครับ เดี๋ยวปลาไหลนี่ต้องพบกับผมนะครับ ผมสัญญาว่าผมจะมาจัดการปลาไหลนี่ก่อนตักวันเอา
ไม่บ่อย
มา ปลาไหลน่า 3-4 กรัมได้นะครับ เมื่อกี้กินหางปลาช่อนติดอยู่นะครับ ปักเบ็ดไหมนะครับ เบ็ดมันเยอะเลยนะ เก็บสิ เนี่ยได้ครับนี่ ไปเยอะหูได้นะครับนี่ หูนี่ตามจับไอ้จังนาเดชนะครับ <laughs> ช่องพื้นบ้านดิลิเวอรี่นะครับ ก็เป็นหูกินปลานะครับ ก็เราไม่ทำอะไรมันนะครับ มันก็ไม่ทำอะไรเรานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูพรุ่งนี้กันนะครับ ว่าจะมีผลงานให้ทุกคนได้ดูไหม ก็บอกว่านอนหลับฝันดีอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ ครับผม ก็กราบสวัสดีตอนเช้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานนะครับ เบ็ดที่เราตกในสวนปาล์มกันนะครับ ว่าจะมีตัวไหม ก็เมื่อคืนก็กว่าจะได้กลับบ้านก็ดึกนะครับ เพราะว่าพอลงถึงก็พอปักเสร็จนะครับ พอเดินกลับมาดู เอ้า กินแล้วนะครับ ติดแล้วก็ยังนะครับ ไม่ทันได้เสร็จเรื่องทีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เรามาดูคันแรก คันแรก คันแรก เอาเหยื่อไปเสียแล้ว เก็บก่อนนะครับ แรก คันแรก เดี๋ยวเราไปดูคันที่สองกันครับ อยู่ตรงไหน นะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะ เอ้า คันนี้รอยจับแล้วนะครับ ครับผม ขอขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปนะครับ ก็ตอนเช้านี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ได้แค่ปลาช่อนตัวเดียว ก็ผลของการไม่ได้มาเช็คเหยื่อนะครับ ก็เหยื่อหมดทุกคันเลยนะครับ เอาเหลือสองคันนะครับ เดี๋ยวผมไปทำคันเบ็ดใหม่นะครับ แล้วก็ไปหาวัตถุดิบอึ่งอ่างลูกเขียดอะไรมาครับ มาตกใหม่นะครับ เป็น EP ที่ 2 ก็รอชมด้วยนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามาชมคลิป ตอนนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ